เอาละครับ สวัสดีครับ วันนี้ก็อยู่กับผมTiwD และตอนนี้ก็อยู่ในรายการแคสสดงดตัด EP ที่เท่าไหร่แล้วไม่รู้ก็อยู่ในเกม Slam Dunk Mobile กันอีกเช่นเคย และอ๋อนี่ก็เป็น rune มาใหม่นะครับ rune มาใหม่ไม่มีอะไร และไม่พูดพร่ำทำเพลงครับ กดแรงไปเลย เหมือนเดิมครับสไตล์เรา <coughs> เข้าเกมกันมาและคอนเทนต์ในวันนี้ผมจะมาเล่นฟูจิมะครับฟูจิมะเคนจิเดี๋ยวไหนฟูจิมะเคนจินี่ ดูผมเล่น2ครั้งอัตราชนะ 50% ผมไม่ได้ปั้นไม่ได้อะไรเลยนะครับตัวนี้ไม่ได้อัพอะไรเลย แค่อัพเป็นเลเวล S เฉยๆนะ ยิงไม่แม่นด้วยฟูจิมะพรเท่าไหร่พร0ครับ พร0 <laughs> พร0เล่นได้ไหมฟูจิมะพร0เล่นได้ไหมครับ โอ้ยหน้าไข่หน้าจริงๆ ผมไม่สนด้วย ผมจะเล่นให้ดู นะครับท่านผู้ชม ทำไมหรอ เพื่อนก็คงจะหัวร้อนนะครับเปลี่ยนชื่อรายการไหมครับเป็นไอเนี่ยอะไรวะ ปั่นให้เพื่อนในทีมหัวร้อนอะไรเงี้ยอ๋อแล้วครับมาดูตัวละครแนะนำกันก่อนครับฝั่งเราเป็นอาคางิแล้วก็ฟุคุดะแล้วก็ฟูจิมะฝั่งทางด้านอีกฝ่ายนึงก็เป็นบิ๊กจุนเซนโดและมิยางิครับเปิดมาที่สนามโชโฮคุ เหมือนเดิมเช่นเคยซึ่ง <coughs> ผมไม่ค่อยชอบ แล้วครับ เริ่มเกมกันมายังไง สวย สวยงาม สวยมาก โอ้โหฟูกุจังเห็นกูพรศูนย์แล้วไม่กล้าส่งให้เหรอวะ โอ้อาคางิก็ตบไม่โดน <coughs> เป็นไงอะ เป็นไงอะฟูจิมะพรศูนย์อะงงกันทั้งสนาม งงเต็กเลยดิงงมัตฟักงง โอ้ ฟุกุจังตามไม่ทันไงต้องโทษฟุกุจังนะ สวย ส่งมา นี่เป็นไง เป็นไง การทำแต้มสไตล์แบบพรสวรรค์ศูนย์นะครับ <coughs> จริงๆผมไม่รู้เรื่องหาอะไรหรอก ผมเล่นๆไปงั้นแหละ ไม่เคยเล่นด้วยตัวเนี้ย โอ้ ฟูกุจัง ฟูกุจังไม่ตามประกบไง สวย สวย ทำแต้มไปเรื่อยๆ พวกเราเล่นวงนอกได้ เล่นใจเย็น โอ้โห อะไรเอ้ย ฝั่งนั้นหลุดว่ะ ฝั่งนั้นหลุดว่ะ บิ๊กจุนหลุด สวย ทำแต้มไปชิวๆชิวๆยังไง ยังไง ยังไง โอ้ ไม่ลง รีบเอา มันจะลงให้คุณไหมครับเนี่ย โอ้โห ฟูกุดะชอบเล่นคนเดียวจังเลยอ่ะ จบเกมผมรายงานคุณแน่ <laughs> ผมรู้เขาจะเฟด โอ้โห ฟูกุจังไม่รอสองวะแบบ ฟูกุจังไม่ค่อยเป็นนะเนี่ย มานี่ มานี่ นี่ เป็นไง เป็นไง ฟูจิมะพรสวรรค์ศูนย์ มีอย่างงี้ถึงกับอึ้ง งงตาแตก สวย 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 แจมแมว สวย เก็บบอล ไป อันติ ปุ้ง โอ้โห เอ้ย โอ้โห ซาสติลได้ เฮ้ย วิ่ง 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 มันเฟดยังไงว่าลืมแล้ว รอโดด รอโดดพร้อมกัน เฮ้ย อันติแสงเขียวมาแล้ว โอ้โห เก็บบอล โอ้โห เก็บบอลก็ไม่ได้ สวย ฟูกุดะมานี่ โอ้โห แม่งจะรีบทำแต้มไปไหนวะ ไป นี่มานี่ อู้ โอ้โหเฮ้ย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 เขาตามมาแล้วเขาตามมาแล้ว สวย วิ่ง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  เฮ้ย สวย มานี่มานี่ rebound ยิงสวย ต้องงี้ดิวะ เวลาจะหมดแล้ว วิ่ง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  ไป สวยปุ้ง <coughs> มาดีครับ โอ้โหถ้าผมปั้นตัวนี้นะ บอกเลยโหดอันนี้ขนาดผมไม่ได้ปั้นนะเนี่ย ทำไงได้เนาะคนมันมีพรสวรรค์อยู่แล้วแบบพรสวรรค์ไม่ต้องอัพ <laughs> ดู โอ้โห เพื่อ หมดเวลา จบสวย เป็นไง เชือดนิ่มนิ่ม <coughs> MVP ก็ไม่ต้องถามถึง ไม่ใช่ผมแน่นอนผมรู้ไง <laughs> ฟูจิมะพรสวรรค์ศูนย์นะครับเอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับอย่าลืมกด like subscribe กดแชร์กดกระดิ่งกันด้วยนะครับ เอ้ยเดี๋ยวเผื่อทุกคนไม่เชื่อเดี๋ยวผมให้ดูก่อนจบคลิปว่าของจริง นี่นะครับ และอย่าลืมกด like subscribe กดแชร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเราและสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ